หมวกกันกระสุนใบนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ นี่คือหมวก DevTac Ronin ออกแบบและผลิตโดย DevTac เป็นบริษัทจากประเทศญี่ปุ่น จากความต้องการอุปกรณ์ยุทธวิธี ที่ใช้งานได้หลากหลาย และทันสมัยอย่างยิ่งยวด หมวก DevTac Ronin ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องคุณจากภัยคุกคามร้ายแรง โดยมีการป้องกันระดับ สาม เอ ตามมาตรฐานบอลลิสติก ซึ่งหมายความว่าสามารถหยุดกระสุนจากปืนพกส่วนใหญ่ ได้รวมถึงการป้องกันจากเศษกระสุน และวัตถุมีคมขนาดเล็ก ดีไซน์เต็มใบหน้าทำให้ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด และคุณยังสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นกล้องอินฟราเรดกล้องส่องกลางคืน หรือ Night Vision มีระบบระบายอากาศสามารถติดกล้องเล็งกับตัวปืนยิงแบบ corner shot และติดตั้งหน้ากากกันแก๊สพิษได้ นอกจากประโยชน์ด้านการป้องกันหมวกยังมีการออกแบบที่ดูเท่ และมีเอกลักษณ์ทำให้เป็นที่นิยมทั้งในหมู่ทหาร และผู้ชื่นชอบอุปกรณ์ทางยุทธวิธี หมวก DevTac Ronin ไม่ได้ถูกใช้เฉพาะในกลุ่มทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นที่สนใจของหน่วยสวาทหน่วยรักษาความปลอดภัย และกลุ่มนักสะสมที่ต้องการอุปกรณ์ป้องกันที่มีคุณภาพสูงสุด และการออกแบบที่ล้ำสมัย